ด้า
ดูคนได้เต็มสิบเมื่อกี้คำตอบนี้ก็ตอบดีมากเอาอย่างนี้จะบอกเห็นทั้งคู่เนี้ยไม่ว่าจะเป็นแฟนและเป็นเพื่อนเนี่ยก็รักกันมากอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่
ครับ
ที่อ่านอ่านมานะครับแล้วปายโดนหนักมากก็คือการโดนบูลลี่ใช่ไหมตอนที่เขาบอกว่าร้องเพลงไม่เพราะ
ครับ
เต้นไม่ตรงจังหวะ คือคนพูดอย่างนี้พอซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะทำให้เราเลิกอยากจะโชว์เลยเหรอ
ใช่ครับ เคยเคยมีความคิดที่เราไม่อยากทำแล้วนะเรา เรามันมันก็ถึงจุดที่ดิ่งที่สุดเหมือนกันว่าอ่ะเราจะมาอยู่จุดจุดนี้ทำไมเราจะต้องมาต้องโดนคนว่าโดนคนนี่ว่าของเราเยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายเราก็กลับมานั่งคิดว่า เฮ้ยแล้วเรามาอยู่จุดนี้เพราะอะไร เพราะคนที่ศรัทธาในตัวเรามากกว่า
ค่ะ
มากกว่าคนที่ไม่ได้ศรัทธาในตัวเราแล้วไม่รู้ว่าเราเป็นยังไงมายังไงมากกว่าครับเราก็เลยมอง ถือว่าเป็นการมองอีกมุมหนึ่งว่า ต้องศรัทธาคนที่รักเราแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเราว่าเราจะทำได้เราก็ต้องตอบแทนเขาว่า
ดีมาก
ถ้าคุณคิดว่าผมทำได้ผมก็จะทำให้มันได้
แล้วตอนที่โดนบูลลี่หนักๆเคยคิดไหมวันหนึ่งว่าเฮ้ยออกแล้วพรุ่งนี้ไม่ทำละออกจากวงการเลย
เคยคิดแต่ตื่นเช้ามาก็ต้องไปทำงานเหมือนเดิมครับใช่
อ๋อเหรอ
แล้วน้องนุกอะให้ให้กำลังใจ
อ่ะ
ครับ
กับปายยังไงบ้างอะคะ
เอาจริงเราให้กำลังใจกันตลอดอยู่แล้วไม่ว่าในบางครั้ง
ค่ะ
ถึงแม้นุกจะไม่ได้พูดแต่เขาก็รู้ว่าว่านุกอยู่ข้างๆเขาแล้วนุกไม่นุกนุกไม่ทิ้งเขาอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆนุกนุกเข้าใจนะเข้าใจที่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 ผ่านมาที่ที่ที่คนที่มาบูลลี่ปายเพราะว่าปายเขาไม่ได้เป็นนักร้องปายเขาเป็นเขามาจากพนักงานพี่
อืม อืม
แรกๆตอนที่เล่นด้วยกันแรกๆเลยอ่ะ ขนาดมันเปิดเพลงอยู่ในห้องทำงานฟังแล้วมัน ถ้าตามภาษาบ้านเรามันฮัม
อืมอืม
อืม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 ใช่
ฮัมฮัมไปนั่งจ้ะ มันยังว่าเขาขี้เลยครับ
ฮะเขาขี้อะไรนะ
อ่า ไม่ไม่
เข้าเข้าคีย์
ยังไม่ตรงคีย์ยังไม่ตรง
อ่าไม่ต้องคีย์ไม่ต้อง
อ๋อ
คีย์
ร้องเพลงฮัมฮัมไปด้วยมันยังไม่ตรงคีย์เลย
คีย์
พี่นึกว่าร้องเสร็จอยู่แล้วเขาลุกไปขี้ <laughs> ขอโทษ
ก็คือมันไม่ค่อยตรงคีย์
นั่นแหละ
อ๋อไม่เข่าขี้นะโอเคเอ้า
ผมจะเข้าใจพี่เขา
แล้วอย่างนี้ไปไปได้ไปเรียนเพิ่มไหมการร้องเพลงการเต้น
มีมี
มีเรียนมีเรียนอยู่
มีได้เรียนกับคุณครูต่อรักครับแล้วก็มีมีได้เรียนตอนประมาณปีก่อน
อืม
ในเวลาหนึ่งแล้วก็ไม่มีเวลาไปเรียนต่อแต่แต่ก็
อืมมันต้องไปคอนเสิร์ต
แต่ตอนนี้ก็จะประมาณเดือนหน้าก็จะไปโรงเรียนเพิ่มอีกครับ
แล้วอะไร
เราเก่งแล้ว
อะไรที่ทำให้น้องปายยังตัดสินใจว่าอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหน
คือมันเป็นสิ่งที่ทัดใจกลับไปมาก มีเหตุผลหนึ่งก็คือนุกธนดลยังอยู่บนเวทีด้วยกันอยู่
ค่ะ
ไปจะ เลิกร้องเพลงไปไปเคยพูดครั้งหนึ่งว่า ตราบใดที่นุกธนดลยังอยู่บนเวทีไปก็จะอยู่คอย support อยู่อย่างนี้
นี่
โอ้ย
อยู่เพื่อเพื่อน
เขินเลยบาทนี่
แล้วก็ <laughs> แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เราไปทุกๆเวทีอยู่แล้วไม่ว่า วันนั้นมันจะใกล้จะไกลแค่ไหนมีพี่ๆคอยไว้ให้กำลังใจไปเสมอเลย
ค่ะ
อย่างที่ทุกคนว่าไปเป็นคนร้องเพลงเพี้ยนร้องเพลงไม่เพราะแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ๆแฟนคลับหรือที่ไปเรียกว่าครอบครัวบ้านสิงห์เขาไปให้กำลังใจไปบางเพลงเขาร้องไม่เป็นเขาก็เปิดเนื้อแล้วก็ร้องไปกับเรา
อืม
อืม
นี่ผมก็
อืม
ใช่ใช่ครับ
เลยว่า
พี่ว่า
ผมจะอยู่เพื่อทุกคน
โอ้โห
พี่ว่ามันเป็นจุดขายนะ
น้อง
ครับ
น้องปายอ่ะใช่ไหม
น้องน้องปายไม่ ไม่ต้องซีเรียสนะไอ้เรื่องที่ว่าร้องเพลงเพี้ยนเอ่อไม่ไม่ตรงคีย์บ้างหรือว่าเต้นผิดจังหวะโอ้โหพี่แตนในเรื่องผิดจังหวะพี่แตนถนัดมาก <laughs> จริงๆคล่อมจังหวะประจำแต่แต่ก็คือมีความสุข happy เพราะว่าเรา entertain ให้คน
ใช่
อ่า
ไง
ครับดีมากอ่ะ
อยู่เพื่อคนที่รักเราและอยู่เพื่อคนที่เรา
โอ้
จริงอ่ะ
รักเนาะ
ปายก็โดนนุกก็โดนบูลลี่เห็นบอกว่าโดนบูลลี่จนแบบร้องไห้กันตอนกลางคืนข้ามวันข้ามคืนเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็ หลายๆหลายหลาย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ ก็มันหลายๆคนนะพี่เนาะร้อยพ่อพันแม่
อือหือ
คนชอบเราก็มีคนเกลียดเราก็มีอะไรเงี้ยแต่แต่นุกก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่า ก่อนหน้านี้ คือนุกยัง ยังปรับจูนความรู้สึกตัวเองยังไม่ได้แล้วก็ยังยังยังไป ยังไปงมงายกับคอมเมนต์อยู่ แต่ปัจจุบันนี้โอเคขึ้นแล้วแต่ก่อนก็โหก็มีนอนร้องไห้เลยนะพี่แล้วก็คิดคิดมากคอมเมนต์สมมติ คน <coughs> คนมาคอมเมนต์นุกหนึ่งพัน หนึ่งพันกับอีกห้าคนอย่างเงี้ย
อืม
หนึ่งพันแล้วก็ห้าคนหนึ่งพันคนเนี่ยคือชมหมดเลยแต่อีกห้าคนด่า
อ่าฮะ
อืม
นุกดันไปเก็บไอ้ห้าคนไว้ในใจแต่หนึ่งพันคนนุกลืมหมดเลยคราวเนี้ย
ใช่ ใช่
ที่ที่ผ่านมา
มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์
ใช่ครับแล้วทีนี้มาถึงปัจจุบันนี้นุกก็เลยคิดย้อนกลับ ทำไม ทำไมกูทำแบบนี้วะ ทำไมไม่เห็นใจพี่ๆหนึ่งพันคนที่เขาเข้ามาให้กำลังใจเรา
อืม
ทำไมไปให้ค่าห้าคนที่เขา ไม่ชอบเรา
อืม
อะไรประมาณนี้แล้วปัจจุบันนี้นุกก็รู้สึกว่าเออเก่งขึ้นดีขึ้นที่ไม่
ดีมาก
ไม่ไปให้ค่าคอมเมนต์ไม่ไปอ่านคอมเมนต์ก็เสพแต่สิ่งที่น่ารักน่ารัก
ดีมาก คือต้องเรียกว่านุกก็กลายเป็นศิลปินที่ผิวผิวของพวกเราทุกคนทั้งห้าคนเนี่ยด้านขึ้น
จานขึ้น
เป็นเรื่องธรรมดาทุกคนโดนกันมาหมด
เขาเรียก
ครับ
เขา
ว่าภูมิต้านทานดีขึ้นไหมอะพี่
เขาเรียกด้านเชื่อเถอะพี่ก็โดนเขา
ครับผม
ผิวนี่ตรงไหนคะส่วนไหนของพี่พีเคคะ
จะพี่ หน้าเลยจ้า หน้าเลยเข้าใจ
ครับ
พันคนเราไม่เห็นเก่งจังดีจังร้องเลยดิไม่เห็น
ใช่ ครับ
ทำไมแกถึงจุดจุดจุดใช่ไหม
จำทั้งคืนเลยพี่อันนี้
มันฝังเนี่ยไม่ควรแล้วแล้วปลายพนุกนุกปรับได้ปลายปรับได้ไหม
ไปก็ปรับปรับได้ บางที เราก็อาจจะไม่อ่านคอมเมนต์พวกนั้นเลยแล้วก็ถ้ามันจะมีแบบว่าคนที่เขาคอมเมนต์มาจริงๆเขาก็ไม่ได้ใส่รูปโปรเขาหรอก
ครับ
ไปไปก็เลยกดเข้าไปแล้วก็บล็อกทิ้งไปเลยเออ
อ
เออ
แล้วก็เลือกไม่ไม่
ื ม
อันนี้เขาจะเขาจะดีกว่านุกเพราะ
สนใจมากกว่า
อืม
ว่าเขาจะมีพลังบวก เยอะมากคนนี้นุกก็ได้พลังบวกจากปายมาเหมือนกันนะพอสมควรเลยพี่
ค่ะ
อืม
ก็
อืม
มันก็เลยทำให้ได้พลังบวกจากปายมาได้พลังบวกจากพี่พี เอฟ ซี มาจากครอบครัวมาจากค่ายมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ทำให้ตัวเองดีดขึ้นนิดนึง
เอาจริงๆเอาส่วนส่วนหนึ่งของของการที่ทำให้เราผ่านพ้นได้ก็คือแฟนคลับเราด้วย
ใช่ครับ